มาเบิงที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเพิ่นบอกว่าตอนนี้นี่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่231ปีของจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นมีกิจกรรมตลอดทั้งปีค่ะ
ครับ
และก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดนะคะเพิ่นมีการทำบุญตักบาตรตามโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดแต่งผ้าไทยค่ะไปใส่บาตรกันในทุกวันพระเลยไปติดตามรายละเอียดที่วัดเสนาวงศ์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นายชลธี ยั่งตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดแต่งผ้าไทยใส่บาตรทุกวันธรรมสวนะมีนางทรงลักษณ์วรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาหัวหน้าส่วนราชการและกับผู้นำท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่ร่วมเฮ็ดบุญตักบาตรค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของแก่ครอบครัวและก็สร้างความรักความสามัคคีกับประชาชนเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมใน กิจกรรมของจังหวัดอุบลราชธานีขับเคลื่อนวาระของจังหวัดอุบลราชธานี231 ปีอุบลราชธานีฮุ่งเฮืองเมืองธรรม จากนั้นก็มีกิจกรรมต่อค่ะเป็นกิจกรรมจิตอาสา904จิตอาสาพระราชทานอำเภอเมืองอุบลราชธานีก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ต่อจากการทำบุญตักบาตรและก็ทำความสะอาด เก็บขยะปรับภูมิทัศน์และก็ ทำความสะอาดบริเวณวัดให้มีความสวยงามสะอาดเรียบร้อยค่ะกิจกรรมทำบุญตักบาตรนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของจังหวัดอุบลราชธานีในการขับเคลื่อนบทบาทเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความ สุขได้อย่างยั่งยืนการขับเคลื่อน กรอบความร่วมมือระหว่างมหาเถรสมาคมกระทรวงมหาดไทยและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในการบูรณาการขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งกิจกรรมก็สิมีหลายกิจกรรมบ่แม่นแค่เรื่องของการเฮ็ดบุญตักบาตรเพิ่นก็มีถนนสายวัฒนธรรมนำสู่ทานศีลภาวนาและการสงเคราะห์กิจกรรม1วัด1คลังยาและก็อาหารกิจกรรมปลูกต้นไม้ได้บุญกิจกรรมพลังบวรจิตอาสาพัฒนา โดยเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งที่มีคนเอามาใส่บาตรนี่เพิ่นก็สิเอาไปแจกจ่ายไปมอบให้คนที่เขาบ่มีอะค่ะ
ครับ
คนด้อยโอกาสคนยากไร้ในชุมชนอาจจะเป็นกลุ่มผู้พิการผู้ติดเตียงที่บ่มีคนดูแลเพิ่นก็สิเอาอาหารซุมนี้ล่ะค่ะไปแบ่งปันให้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมที่จัดขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญเป็นกิจกรรมหนึ่งในเรื่องของการขับเคลื่อน 231 ปี อุบลราชธานีฮุ่งเฮืองเมืองธรรมด้วยค่ะ
ครับผมท่านพ่อเมืองเองเพื่อก็เชิญชวนนะครับว่าทุกวันพระก็จะมีกิจกรรมว่าไปใส่ตักบาตรนำกัน
แมน
แต่งผ้าไทยเนี่ยแหละนะครับไปใส่บาตรแต่บางคนบอกว่าหาผ้าไทยบ่ได้บ่เป็นหยังครับไปใส่บาตรนำกัน
แม่นค่ะนะคะ แล้วก็จัดขึ้นนี่25 อำเภอ ทุกอำเภอก็จัดกิจกรรมนี้นำกัน
ครับ